คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าสาวจ๊ะนงผณีค่ะออกมาเปิดแชทลับนะคะว่ามีหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยเสนอเงินให้เธอ8ล้านแลกกับการมีอะไรด้วยค่ะแอดมินเพจก็อไปตามนั้นค่ะตอบกลับอย่างฮาเลยนะคะว่ารับค่ะที่ไหนดีคะทีมงานเราเนี่ยพร้อมแล้วจากแอดมินพร้อมมัดจำหรือเปล่าท้ายที่สุดหนุ่มคนดังกล่าวเนี่ยไม่สู้สักเท่าไหร่ค่ะหายเงียบไปเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่เธอเองเนี่ยฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาอย่างมากมายกว่าจะมีวันนี้ได้ค่ะสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวสายแซ่บอย่างจ๊ะนงผณีมหาดไทยนะคะที่เธอเองเนี่ยตั้งหน้าตั้งตาทำงานเก็บเงินสร้างตัวมาตลอดค่ะแล้วก็เรียกได้ว่าเธอเองอยู่ในวงการบันเทิงมานานเหมือนกันนะคะกว่าจะมาเป็นนักร้องลูกทุ่งซุปเปอร์สตาร์แบบทุกวันนี้นะมีคนรู้จักทั้งประเทศแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆจริงๆค่ะเธอเองต้องมีการพิสูจน์แล้วก็ฝ่าคำพูดคำดูถูกมากมายสารพัดมาเพียบเลยค่ะล่าสุดนะคะสาวจ๊ะเองเนี่ยมีการออกมาเปิดแชทลับบนอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะจากหนุ่มปริศนารายหนึ่งนะคะเรียกได้ว่าใจป้ำเลยค่ะที่ได้มีการทักเข้ามาทางเพจจ๊ะแบรนด์อีจ๊ะนะคะว่านอกจากรับงานร้องเพลงเนี่ยรับงานอย่างอื่นอีกหรือเปล่า ซึ่งทางเพจค่ะก็มีการถามกลับไปว่าเอ้าแล้วงานอะไรล่ะอยากจะรับติดต่อเรื่องไหนหรออะไรอย่างนี้นะคะหนุ่มคนดังกล่าวเนี่ยก็มีการตอบกลับมาอย่างมั่นใจด้วยนะคะว่ามีอะไรกันแล้วกัน8ล้านเสนอให้เลยรับไหมครับ ทำให้แอดมินค่ะถึงกับปวดหัวไม่น้อยเลยนะคะพร้อมกับมีการถามไปอย่างฮาค่ะว่ารับค่ะที่ไหนคะทีมงานเราเนี่ยพร้อมแล้วจากแอดมินพร้อมมัดจำเลยไหมคะแต่ท้ายที่สุดแล้วค่ะหนุ่มคนดังกล่าวเนี่ยก็หายเงียบไปเลยค่ะไม่มีการตอบอะไรกลับมาอีกเลยแล้วก็ได้มีการระบุแคปชั่นเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าชีวิตเราเนี่ยจะมีค่าขนาดนี้วันๆในเพจจ๊ะแบรนด์อีจ๊ะเนี่ยต้องเจออะไรบ้างเครียดมากๆเลยรอพี่เขามัดจำค่ะงานนี้แฟนๆก็เลยแห่เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยนะคะรวมถึงแรปเปอร์หนุ่มรุ่นใหญ่อย่างโจอี้บอยเองเนี่ยก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าวงเราเนี่ยพร้อมจะไปบรรเลงขณะมีเป็นสักขีพยานแล้วหรอเรียกได้ว่าสาวจ๊ะเองเนี่ยกว่าจะมาถึงจุดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายโอ้โหแต่ละรูปแบบทั้งในเพจทั้งอะไรเนี่ยกว่าจะมาเป็นจ๊ะวันนี้เจอสารพัดรูปแบบจริงๆค่ะ